สวัสดี ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพ ทุกท่านนะครับสวัสดี เอฟ ซี ที่อยู่ต่างแดนทั่วทุกมุมโลกนะครับ ผมอาจารย์ไก่นันทาอดีตกรรมการสมาคมโหรแห่งประเทศไทยในพระบรมราชินูปถัมภ์พบกันวันที่ แปด มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตรงกับวันเสาร์ขึ้นสองค่ำเดือนเจ็ดปีมะโรงวันนี้เราก็จะมาวิเคราะห์ดวงชะตาของ คู่รักดารานักร้องคู่ใหม่ของวงการนะครับวันนี้จะเป็นคู่ของคุณ โฟร์ ศกลรัตน์วรอุไรกับคุณอาร์มวีรยุทธ จันทร์สุขนะครับคู่นี้ จัดให้ตามคำแนะนำของ เอฟ ซี ผู้น่ารักเช่นเคยนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเส้นทางความรักของทั้งสองคนจะดำเนินไปในทิศทางใดก่อนอื่นเรามาดูไทม์ไลน์ ความเป็นคู่จิ้นของทั้งสองคนกันสักนิดหนึ่งนะครับ ถูกจับตามองเป็นพิเศษมาสักระยะหนึ่งนะครับสำหรับคู่ของนักร้องสาวโฟร์ ศกลรัตน์วรอุไรกับนักแสดงหนุ่มอาร์มวีรยุทธ จันทร์สุข ที่ผ่านมาแฟนคลับลุ้นหนักว่า อาร์มวีรยุทธจะใช่หวานใจตัวจริงของสาวโฟร์ ศกลรัตน์หรือไม่เพราะในยามว่างหนุ่มอาร์ม วีรยุทธก็มักจะไปสังเกตการอยู่แถวแถวร้านดอกไม้ของสาวโฟ ตลอดเลยนะครับและแล้วช่วงปลายเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมา สาวโฟร์ ศกลรัตน์ได้เปิดโมเมนต์มุ้งมิ้งพร้อมกับโพสต์คลิปคู่กับหนุ่ม อาร์มวีรยุทธโดยใส่เพลง เอ็ม วี แฟนฉันในคลิปพร้อมแคปชั่นเด็ด แฮชแท็ก แฟนฉันอีกด้วยงานนี้ทำเอาแฟนคลับถึงกับมีอาการเขินแทนกันเลยทีเดียวนะครับพร้อมแซวว่าใช่แฟนกันจริงไหมพร้อมคำถามและแฮชแท็กอาทิเป็นแฟนกันแล้วไม่ต้องพายแล้วถึงฝั่งแล้วโอ้ยน่ารัก เดี๋ยวเรามาดูจากดวงชะตาของทั้งสองคนกันบ้างนะครับ คุณโฟร์ ศกลรัตน์วรอุไรเกิดวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า ตรงกับวันเสาร์แรมแปดค่ำเดือนสิบเอ็ดปีขาล อายุปัจจุบันคือ สามสิบเจ็ด ปี เจ็ด เดือนกับ สิบสาม วันย่าง สามสิบแปด นะครับ คุณอาร์มวีรยุทธจันทร์สุขเกิดวันที่ สามสิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ ตรงกับวันพุธแรมเจ็ดค่ำเดือนสิบเอ็ดปีมะแม่นะครับอายุปัจจุบันคือ สามสิบสอง ปี เจ็ด เดือนกับ แปด วันย่าง สามสิบสาม นะครับเดี๋ยวเรามาโฟกัสเรื่องความรักความเป็นคู่ครองกันเลยแล้วกันนะครับ คุณโฟนั้นเกิดวันเสาร์คุณอาร์มเกิดวันพุธนะครับวันพุธในทางโหราศาสตร์นั้นถือว่าเป็นคู่สมพล คู่สมพลแปลว่ารวมกันเพื่อนำไปสู่ความสำเร็จความเด็ดดังเดือนเกิดคุณโฟมีดาวพุธกุมนะครับคุณวิรยุทธ์ มีดาวพุธกลุ่มเช่นเดียวกันนะครับลักษณะบุคลิกความชอบใกล้เคียงกันรสนิยมคล้ายกันนะครับความมั่นคงครอบครัวพันธุ คุณโฟจุดนี้ถือว่าค่อนข้างมีปัญหานะครับด้วยพันธุไปกระทบพยายะ มีราหูเกาะคุณอาร์มจุดนี้ก็มีทั้งข้อดีข้อเสียนะครับคือพันธุเป็นอายุในทางทักษาเป็นข้อดีส่วนข้อเสียนั้นพันธุไปกระทบทาสาในอังควิชานะครับความมั่นคงคู่จุดที่เป็นลาภะนะครับคุณโฟจุดนี้ถือว่ามีปัญหานะครับ จุดที่หนึ่งนะครับที่มีปัญหาก็คือลาภะเป็นดาวศุกร์นะครับเป็นมหาโจรด้วยมักเกี่ยวข้องกับมือที่สามนะครับจุดที่สองลาภะไปกระทบมัชฌิมามีความผันผวนไม่แน่นอนนะครับคุณอาร์มวีรยุทธ์จุดนี้ถือว่าค่อนข้างดีนะครับด้วยลาภะนั้นเป็นดาวพุธเป็นดาวศุภเคราะห์ไปกระทบมหาอุถัมภ์ในอังควิชานะครับคู่ครองปัตตานินะครับคุณโฟสกลัตจุดนี้มีทั้งข้อดีข้อเสียนะครับข้อดีที่หนึ่งของคุณโฟก็คือปัตตานิไปกระทบสิบสี่จักรพรรดิ คู่นั้นจะเป็นคนมีเกียรติมีทรัพย์หรือมีชื่อเสียงอะไรประมาณนั้นนะครับ ข้อดีที่สองคือปัตตานิเป็นมนตรีในทางทักษา ไปกระทบสิทธิโชคในอังควิชาคู่นั้นจะเป็นคนที่ส่งเสริมดวงชะตานะครับ ส่วนข้อเสียนั้นต้องถือว่ามีหลายจุดเลยนะครับจุดที่หนึ่งปัตตานิไปกระทบมรณะมีความเสียหายเรื่องการครองคู่นะครับมีเกณฑ์หย่าร้างถ้าแต่งแบบเป็นทางการ จุดที่สองคุณโฟนั้นโง่เฮงมีปัญหาด้วยโหนกแก้มที่สูงสองข้างมีลักษณะสวยแต่อาภัพคู่นะครับจุดที่สามพวกปีขานปีมะโรงส่วนใหญ่จะไม่ได้คู่เดียวคุณโฟนั้นเป็นคนปีขานในดวงชะตานั้นคู่โฉลกจะต้องเป็นคนที่มีอายุมากกว่าจึงจะดีนะครับด้วยปัตตานิไปกระทบปิตาปัตตานิไปกระทบมรณะคู่นั้นถ้าเป็นคนต่างชาติหรือเป็นคนทางไกลความเสียหายจะลดลง คุณอาวีรยุทธ์จุดนี้ถือว่าค่อนข้างมีความเสียหายนะครับ ด้วยจุดที่หนึ่งนะครับปัตตานิไปกระทบมัชฌิมาถ้ามีความรักก็รักกันแบบงงๆนะครับแต่ตอนเลิกกันก็เลิกกันแบบงงๆเช่นเดียวกันนะครับจุดที่สอง ปัตตานิเป็นกาลกินีในพื้นดวงแต่งกับใครมีปัญหาหมดนะครับจุดที่สามปัตตานิกระทบกรรมะมีกรรมเก่าบางอย่าง ในการครองคู่นะครับ <coughs> มาถึงตรงนี้ พอจะสรุปได้ว่า คู่วันเกิดต้องถือว่าดีมากนะครับด้วยเป็นคู่สมพล รวมกันเพื่อนำไปสู่ความสำเร็จความเด่นดัง <coughs> คู่เดือนเกิดต้องเอ่อเป็นดาวพุธเหมือนกันนะครับรสนิยมไลฟ์สไตล์ความชอบใกล้เคียงกันถือว่าดีนะครับความมั่นคงครอบครัวและความมั่นคงคู่คุณอาร์มดูจะมีภาษีมากกว่าคุณโฟนิดหนึ่งนะครับ ความเป็นคู่ครองต้องถือว่าทั้งสองคนอยู่ในเกณฑ์ที่มีปัญหานะครับคู่โฉลกของคุณโฟนั้นจะต้องเป็นคนที่มีอายุมากกว่าและเป็นคนทางไกลหรือคนต่างชาติจึงจะดีนะครับคุณอาร์มนั้นค่อนข้างจะมีปัญหา เกี่ยวกับคู่ครองโดยตรงแต่งกับใครเป็นทางการมีปัญหาหมดนะครับในดวงชะตาของคุณโฟร์ ศกลรัตน์ช่วงอายุสามสิบเจ็ดย่างสามสิบแปดเนี่ยคือราวสักตุลาหกหกถึงตุลาคมหกเจ็ดนะครับเรื่องความรักครั้งใหม่มีโอกาสเป็นไปได้สูงนะครับด้วยพระยางเป็นสีในทางทักษะและดาวศุกร์หมายถึงความรักนั้นเป็นสีในทางทักษะด้วยเช่นเดียวกันนะครับในดวงชะตาของคุณอาร์มวีรยุทธ์ช่วงอายุสามสิบสองย่างสามสิบสามคือราวตุลาหกหกถึงตุลาคมหกเจ็ดนะครับเรื่องความรักครั้งใหม่ก็มีโอกาสเป็นไปได้เช่นเดียวกันนะครับด้วยพระยังเป็นสีและ ปัตตนิเป็นสีในทางทักษะเหมือนกันทั้งสองคนเลยนะครับมาถึงตรงนี้ถ้าท่านผู้ชมถามว่า คู่นี้เป็นคู่จิ้นดีไหม อันนี้ต้องขอตอบว่าดีและเป็นไปได้สูงยิ่ง ถ้าท่านผู้ชมถามต่อว่าคู่นี้เป็นคู่จริงดีไหม อันนี้ต่อต้องขอตอบว่ามีปัญหาด้วยในดวงชะตาของทั้งสองคนนั้นมีความเสียหายเรื่องการครองคู่สูงมากทั้งสองคนนะครับคู่นี้แนะนำว่าให้เป็นคู่จิ้นกันไปเรื่อยๆนะครับรักกันแบบไม่เป็นทางการมีระยะห่างซึ่งกันและกันก็จะสามารถครองความรักกันได้อีกยาวนานหากมีโอกาสที่เหมาะสมผมก็จะมาวิเคราะห์ดวงชะตาของทั้งสองคนให้ท่านผู้ชมได้ชม ในโอกาสต่อไปนะครับผมอาจารย์ไก่นาลันทายินดีให้คำปรึกษากับทุกท่านไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวการงานการเงินความรักธุรกิจการลงทุน บุตรหลานการสอบไล่การเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งการโยกย้ายสุขภาพโรคภัยหรือทุกเรื่องราวที่เป็นปัญหาของท่าน ด้วยประสบการณ์ที่อยู่ในวงการโหรมามากกว่า ยี่สิบ ปีเรียนรู้มาเกือบทุกศาสตร์แล้วก็ตรวจดวงชะตาของผู้คนในทุกวันก็จะทำให้มีความผิดพลาดได้น้อย ข้อมูลที่ผมใช้ในการตรวจดวงชะตาจะใช้อยู่ห้าอย่างนะครับหนึ่งคือวันเดือนปีเกิดเวลาเกิดสองถ่ายลายฝ่ามือทั้งสองข้าง สามก็คือลายเซ็นไม่มีลายเซ็นเขียนชื่อนามสกุลด้วยลายมือนะครับเพื่อดูธาตุของลายมือนะครับสี่คือรูปใบหน้าเพื่อดูโงเ่เฮงและห้าคือเบอร์โทรศัพท์ที่ท่านใช้ขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับชมนะครับขอให้ทุกท่านมีความสุขความเจริญเงินทองอย่าได้ขาดมือนะครับกดไลค์ก็ขอให้ได้เงินแสนกดติดตามก็ขอให้ได้เงินล้านกดกระดิ่งก็ขอให้มีแฟนน่ารักและอยู่ในโอวาทขอบคุณทุกคอมเมนต์นะครับถ้าอยากให้วิเคราะห์ดวงชะตาของท่านใด ก็ฝากไว้ที่ใต้คลิปติดต่อกันที่ ศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง ห้า เก้า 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 หก เบอร์นี้เป็นทั้งเบอร์โทรและ ไอ ดี ไลน์ เวลาก็ประมาณสักเก้านาฬิกาถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาของทุกวันค่าบูชาครูก็ห้าร้อยบาทต่อหนึ่งดวงชะตาจดไม่ทันดูคำอธิบายใต้คลิปนะครับ หากท่านผู้ชมสนใจดาราท่านใดที่ท่านชื่นชอบให้พิมพ์คำว่าห้องโหรนาลันทานะครับหรือพิมพ์คำว่าวิเคราะห์ดวงและตามด้วยชื่อดาราที่ท่านชื่นชอบซึ่งผมทำเป็นรายการไว้มากกว่าสามร้อยคู่นะครับเลือกคู่ที่ชอบตามอัธยาศัยขอบคุณอีกครั้งสำหรับการรับชม ในวันที่ท่านมีปัญหาและตัดสินใจอะไรบางอย่างไม่ได้โทรมาคุยกันพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปนะครับมีปัญหาชีวิตคิดอะไรไม่ออกบอกอาจารย์ไก่ขอบคุณและสวัสดีครับ